สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกอกนะครับสําหรับเช้าวันนี้เราตื่นมาก็นะครับมานั่งจิบกาแฟนะครับบริเวณหน้าอ่างเก็บน้ำห้วยกระสะนะครับบรรยากาศยามเช้านะครับเจ็ดโมงเช้านะครับผมก็นั่งกาแฟนะครับกินกาแฟมี ที่เราเห็นนี้ก็เป็นขนมปังยวนนะครับขนมปังยวนเนาะก็เป็นขนมปังสไตล์ฝรั่งเศสนะครับแต่ก็ชิ้นเล็กลงนะครับด้านในก็จะมีหมูหยองนะครับมีกุนเชียงนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือหม,มูยอน้องนิวนะครับเป็นหมูยอสูตรเด็ดพิเศษพริกไทยดำนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีซอสนะครับซอสพริกกับซอสมะเขือเทศนะครับเราก็จะเอาไวป <c oughs> ใส่นะครับกินกับขนมปังนะครับซุนด้อไหนสิแล้วก็มีที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ กาแฟกรอกนะครับนี่นะครับบรรยากาศวิวนี่แบบต้องพูดถึงนะครับผมก็วิววิวหลักล้านจริงๆนะครับแล้วก็นั่งฟังนะครับเสียงจักระจัดร้องแล้วก็เสียงน้ำตกคลอคไปด้วยนะครับ อาทิตย์ก็ขึ้นฝั่งนี้พอดีนะครับผมนี่นะครับอาทิตย์ก็ขึ้นฝั่งนี้พอดีนะครับก็น้ําตกนี่ก็เป็นน้ําตกของอะนะครับตกของน้องน้องมิวนะครับที่ทําขึ้นมาเนาะน,นะครับเดี๋ยวจะนั่งจิบกาแฟกันนะครับ บรรยากาศได้มากเลยนะครับสูตรโอโซนด้วยนะครับช่วงเช้าเช้านะครับจิบกาแฟนะครับสูตรโอโซนนะครับแค่นี้ร่างกายเราก็พอแล้วเนาะใช่นะขนมปังนี่ก็กรอบนอก นุ่มในนะครับขนมปังใครมาลางที่โฮมสเตย์กบกกจะได้ทานกันทุกท่านนี่<า>นะครับก็จะเป็นขนมปังยวนนะครับทานกับกาแฟกบกกนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับกาแฟกบกกมานะครับเรามาทานขนมปังตอนเช้าๆพร้อมกันนะครับเป็นกําลังใจให้ทุกท่านนะครับสําหรับเช้านี้นะครับผมด้วยเติมพลังด้วย กาแฟกกอกๆนะครับ